มีคำถามจากงานวิจัยเนี่ย
ครับ
นะครับที่เขามีการออกแบบสอบถามมาซึ่งถามเกี่ยวข้องกับหนี้
คุยกันเราสอนการเงินนะ
ครับ
เรายังดูโอ้โหเฮ้ย
อืม
มันดูค่อนข้างซับซ้อนนะแต่ว่าถึงซับซ้อนก็เถอะมันเป็นข้อเท็จจริงนะที่ถ้าเกิดเราเป็นลูกหนี้อ่ะเราต้องเจอนี่แหละนะครับ
ใช่ครับผม อืม ครับ อืม
คือความท้าทายอย่างหนึ่งว่า
อืม
เรื่อง Financial Literacy โดยเฉพาะเรื่อง debt literacy
ครับ
ทักษะเรื่องหนี้เนี่ย จริงๆ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
อืม
นะครับ หลักฐานเชิงประจักษ์ชี้ให้เห็นแล้ว Financial Literacy ที่ดีนะครับ
ครับ
มีผลต่อเรื่องสุขภาวะการเงินที่ดีจริงๆ
อืม ถูกต้อง
นั้นที่ผ่านมาช่วงหลังเนี่ยก็จะมีการทำ แบบสอบถามเกี่ยวกับเรื่องทักษะการเงินเยอะแยะมากเลย
ครับ อืม
มาดูผลกัน
ครับผม
คนไทยเป็นไงบ้างนะครับ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับรายการเลยนะครับ
Innovative Wisdom ครับ
ครับ ซึ่งเราสองคนนะครับจะนำความรู้ทางด้านการเงินมาอธิบายให้เข้าใจนะครับซึ่งในครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องของทักษะความรู้ทางการเงิน
ใช่ครับ
ว่า เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่นักวิชาการนะครับแล้วก็ ผู้ที่วางนโยบายต่างๆเนี่ย มีการตระหนักแล้วก็เชื่อแล้วนะครับว่ามีส่วนที่จะส่งเสริมให้เรามีพฤติกรรมการออมมีการลงทุนมีการเตรียมพร้อมเพื่อการเกษียณเนี่ยที่ดีมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะฮะ แล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปถ้าเกิดหลายท่านฟังอยู่ก็อาจจะรู้สึกอึดอัดพอสมควรเพราะว่า เราพูดค้างอยู่นะครับก็คือค้างว่า มีคำถามจากงานวิจัยเนี่ย
ครับ
นะครับที่เขามีการออกแบบสอบถามมาซึ่งถามเกี่ยวข้องกับหนี้ นะครับการบริหารหนี้เนี่ยอยู่3คำถาม
ครับ
นะครับก็คือมีหนี้ที่เกี่ยวข้องกับว่าเรารู้หรือเปล่าว่าถ้าเราไม่ ผ่อนชำระนะคุณจะโดนคิดดอกทบต้นนะ
อ่า
มีคำถามที่เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดเรา ชำระหนี้เนี่ยชำระหนี้แบบไหนมันจะ
ครับ แค่ขั้นต่ำ
ดีกว่าการ
ครับ
ชำระหนี้ขั้นต่ำน้อยหรือชำระหนี้เยอะๆครั้งเดียวนะครับแล้วก็มีการพูดคุยถึงระยะเวลาช่วงเวลาที่เราชำระหนี้
ครับ ใช่ครับซึ่งตอนที่เราคุยกันเนี่ยขนาดเราคุยกันเราสอนการเงินนะเรายังดูโอ้โหเฮ้ย
นะครับ อืม ครับ อืม
มันดูค่อนข้างซับซ้อนนะแต่ว่าถึงซับซ้อนก็เถอะ
ใช่ครับผม อืม
มันเป็นข้อเท็จจริงนะที่ถ้าเกิดเราเป็นลูกหนี้อ่ะเราต้องเจอนะครับว่าดอกเบี้ยทบต้นทบดอกเนี่ย
ครับ อืมอืม
บ้านเราเหมือนจะไม่ใช่แต่ว่าหลายประเทศเป็นดอกเบี้ยทบต้นทบดอกเวลาคิดเนี่ยนะครับ
ครับผม อืม ครับ อืม
คุณยิ่งไม่จ่ายยอดมันยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
นะครับ 20% ต่อปี5ปีก็เบิ้ลไม่
อืม ถูก
20% ต่อปี5ปีเกินเบิ้ลแน่ๆเพราะว่ามันทบขึ้นไปอีกนะครับหรือถ้าเกิดเราผ่อนอย่างเงี้ยบัตรเครดิตเขาบอกให้เราผ่อนขั้นต่ำก็ได้แต่ผ่อนขั้นต่ำถ้าคำนวณดีๆนะผ่อนไปแล้วเนี่ยไม่พอดอกเบี้ยที่คิด
อืม ครับ อืม อา
ถ้าจ่ายไม่พอดอกเบี้ยให้ตายก็ปลดเงินต้นไม่ได้
ครับ ครับผม
นะครับหรือข้อที่3ที่บอกว่าเอ๊ะจะผ่อนเป็นงวดดี 1,200 ผ่อนเป็นงวดหรือผ่อนเป็นก้อนปรากฏการผ่อนเป็นงวดเนี่ยหลักการเรื่อง
ครับ อืม
time value money หมายความว่าจริงๆควรจะทยอยจ่ายเงินช้าๆดีกว่ายิ่งจ่ายเร็วยิ่งแย่แต่เราจะคิดว่าเฮ้ยพันต่องวดมัน
ครับผม อืม
พันต่อเดือนเอง
ครับ
สบายๆ
อืม
งวดถ้าจ่ายงวดเดียว 1,200 ก้อนตั้งเยอะแต่จริงๆแล้ว
ครับ อืม
จ่ายพันจ่ายร้อยต่อเดือนแพงกว่านะครับ
อาใช่
ซึ่งฟังดูซับซ้อนใช่ไหมคนถูกถามว่าตอบได้ไหมตอบได้ตอบได้ว่าตอบได้น้อยเหมือนกันนะครับคำถามแรกเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยนะครับคนที่ตอบถูกเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม
36%
ครับผม
ถ้าเราจำคำถามที่เป็น Big 3 เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนได้
อืม ครับ
ว่ารู้เรื่องดอกเบี้ยไหมรู้เรื่องเงินเฟ้อไหม
ครับ
พวกนั้นก็ตอบถูกกัน 70-80% นะแต่เรื่องหนี้คนตอบถูกน้อยลง
อืม โอเค
นะครับคำถามเรื่องดอกเบี้ยทบต้นทบดอกเนี่ยตอบถูก 36% เรื่องการจ่ายเงินคืนนะครับว่าจ่ายขั้นต่ำปลดหนี้ได้ไหมถูกประมาณ 34-35% แต่ว่าเรื่อง
อืม ครับผม
จ่ายเป็น
อืม
เดือนละ100 หรือว่าก้อนเดียว
ครับ
1,200 เนี่ยตะกี้ที่เรายังงงๆกันนะ
ครับ อืม
คนถูกถามก็งงเหมือนกันครับ 7% ครับที่ตอบถูก
อื ม
นะครับ
ครับผม
ดังนั้น นี่แหละนะครับคือความท้าทายอย่างหนึ่งว่า
อืม
เรื่อง financial literacy โดยเฉพาะเรื่อง debt literacy
ครับ
ทักษะเรื่องหนี้เนี่ย จริงๆไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
อืม
นะครับแล้วถ้าเกิดมาดูพวก
อันนี้อย่าเพิ่งไปไกล แม้แต่ผมเองนะ ผมยังค่อนข้างเชื่อเลย ว่าแม้กระทั่งคนที่ทำงานอยู่ในสายการเงิน
ครับ
คนที่เป็นคนขายของพวกผลิตภัณฑ์หนี้สินพวกนี้หลายคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำนวณอย่างไร
อืม
หรืออาจจะรู้นะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้รู้แบบเหมือนกับมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่แบบรู้ตามปกติอะ
ครับ
คือต้องยอมรับว่ายิ่งในปัจจุบันเนี่ยแม้กระทั่งคนขายของเนี่ยเขาก็มี iPad มีคอมพิวเตอร์คือผู้แน่เขามีซอฟต์แวร์ solution ให้เขาแค่พิมพ์ตัวเลขตึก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 แล้วก็บอกลูกค้าได้แล้วว่านี่ยอดผ่อนเท่านั้นเท่านี้
แต่ต่อต้องมานั่งคิดเปรียบเทียบเนาะสำคัญคือตรงนี้มันคือการเปรียบเทียบไง
อืม ใช่ถูกอืม
ถูกนำเสนอให้เอาหรือไม่เอาอันนี้ตอบง่ายแต่ถ้าเกิดมีให้เลือก1
ครับ อืม
2 3อันไหนดีสุดเอ้ยอันนี้มันเริ่มยากขึ้นนะครับซึ่ง
อืม อืม
เวลาเขาวัดเนี่ยคราวที่แล้วเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องว่าทักษะความรู้ทางการเงินและการลงทุนเนี่ย จะมีเป็นแกป
ครับ
เรื่องเพศเรื่องอายุและเรื่องฐานะ
อืม
แบบเดียวกันเลย
อืม
นะครับคำถามนี้นะครับผู้ชายตอบถูกมากกว่าผู้หญิงนะครับคนที่อายุน้อยตอบถูกมากกว่าคนที่อายุมากและคนที่ฐานะดียิ่งดีก็ยิ่งตอบถูก
อืม ครับ อืม อือฮึ อา
แบบเดียวกันเป๊ะเลยมันเป็นเทรนด์แบบเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนหรือเรื่องการกู้ยืม
ครับผม อืม อืมครับ
ครับเขาไปพบอีกด้วยนะว่าถ้าเกิดคะแนนของเราไม่สูงมากเนี่ย
อืม ครับ
เขาไปดูพฤติกรรมต่อว่าเอ๊ะลูกค้ากลุ่มนี้เวลารูดบัตรเครดิตอย่างเงี้ย จ่ายค่าธรรมเนียมเยอะไหมค่าธรรมเนียมแบบจ่ายช้าหรือว่าเป็นหนี้เสียอะไรว่าไป
อืม อือฮึ อือฮึ อืม
ยิ่งคะแนนต่ำก็ยิ่งต้องจ่ายค่าธรรมเนียม
อืม ครับ
ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยมันก็เป็นต้นทุนต้องจ่าย
อืม
เหนือจากดอกเบี้ยไปอีกนะเขาก็แปลว่าอย่างเงี้ยต้นทุนในการกู้ยืมคุณ
ถูกต้อง ครับ
สูงกว่าที่ควรจะเป็นเลย
อืม ครับ
นะครับมันก็เลยยิ่งตอกย้ำภาพที่เราให้ความสำคัญกันนะว่าทำไมเรื่องการให้ความรู้การเงินมันสำคัญมากเพราะว่าสิ่งที่เขาได้รับนะครับหรือว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหรือพฤติกรรมที่เห็นอย่างเช่นการออมการอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับ อืม
มันไม่ได้เป็นไปทางที่ดีเลยสำหรับคนที่มี
อืม
financial literacy คะแนนไม่สูงมาก
อืม ครับผม
เขาก็เลยไปศึกษาดูครับ
อืม
ใน paper ที่เกี่ยวกับเรื่อง Financial Literacy และ Financial Education นะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องการให้ความรู้การเงินนะครับหลายที่หลายหน่วยงานทำแต่บางหน่วยงานก็ประสบความสำเร็จ
อืม ครับ ครับ อืม ครับผม ครับ
บางหน่วยงานไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
เขาไปดูพวกหลักฐานเชิงประจักษ์จากงานวิจัยที่ต่างประเทศเขาพบว่างานส่วนมากที่
อืม ครับผม ครับ
work นะครับ
อืม
ทำกับนักเรียน
อืม
ดี นักเรียนมัธยมดี
ครับ
นะครับถ้าทำกับผู้ใหญ่นะไม่ค่อย work
อืม
ถ้าเป็นรูปแบบที่จับมานั่งเลคเชอร์
ครับ
อันนี้ไม่ work อยากให้ผู้ใหญ่
อืม
work ใช่ไหมต้องมีกิจกรรมให้
อืม
มีกิจกรรมให้แบบทำงานเป็นกลุ่มมี
ครับผม ครับ
active learning มีทำเป็นเกม
ครับ อืม
หรือมีแอปมีอะไรเงี้ยให้แต่ถ้าเกิดแบบมานั่งจัด
ครับผม
แบบเปิดห้องมานั่งฟังกันเนี่ย
อืม ครับ
เขาบอกกับเด็กก็ดีกว่า
อืม
นะครับ
อืม
แล้วของกับเด็กเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้าให้ความรู้กับเด็กนะ ผู้ปกครองได้ด้วย
อืม
มีหลักฐานเชิงประจักษ์พบ
ครับ
นะครับมันก็สอดคล้องกับที่เราเห็นในบ้านเราเนาะเราพยายามจะปลูกฝังตั้งแต่เด็กด้วยนะครับ
อืม ครับ
ส่วนเรื่องของที่เป็นผู้ใหญ่เราก็จะเริ่มเห็นว่า มันมีพวกที่เป็นกิจกรรมต่างๆที่หน่วยงานเขาจัดกันหรือว่าเรื่องพวกแก้หนี้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เล่าให้ฟังแล้วก็จบ
อืม ครับ ครับ
ก็ต้องมีการมานั่ง
ถูก
ทำกลุ่มทำอะไรกัน
อืม
นะครับ
ซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยเพราะว่าอันนี้ส่วนตัวนะครับแล้วก็
ก็
อีก part หนึ่งผมก็ไปยุ่งเกี่ยวกับสมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ครับ
นะครับแล้วก็กองทุนสมาคมเนี่ยเขาก็ ไปจัดทำเวิร์กช็อปนะเวิร์กช็อปให้กับพวกสมาชิกที่ต้องออมผ่านกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะเพราะว่าเป็นการออมเพื่อเกษียณ นะครับก็เห็นผลพอสมควรเลยว่าพอเราจัดทำเป็นเกมนะครับเป็นแบบเหมือนมานั่งเล่นเกมลงทุนกันหรือมานั่งเล่น การวางแผนค่าใช้จ่ายกันเนี่ยนะเขาจะแบบเข้าใจได้ง่ายแล้วก็นำไปสู่การ ไปปรับอัตราการออมเนี่ยอย่างเป็นรูปธรรม
ครับ
เพราะพอเรียนเลคเชอร์ไปแล้วบางครั้ง ก็มีความรู้แต่ก็ไม่ทำ
แต่ยุคนี้ยากเนอะคือความรู้มันเข้าหัวหลายวิธีตลอดแบบเดี๋ยวเราฟัง
นะ อืม ใช่อืม
YouTube บ้างฟังวิทยุฟังพอดคาสต์อะไรบ้างเข้ามาแล้วก็
ถูก อืม ครับ อืม
เดี๋ยวก็ไป แต่พอเราได้ทำเวิร์กช็อปทำอะไรเหมือนกับมีภาพจำ
ใช่ อืม ครับ
เราเคยตัดสินใจอย่างนี้เราเคยทำแบบนี้
อืม อืม
เคยมีเพื่อนตัดสินใจอย่างนี้ด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นมันก็อาจจะเป็นอีกเหตุผล
ครับ อืม อืม
นะครับ
อย่างอีกมุมหนึ่งที่ผมก็รู้สึกว่า business model แบบไทยที่ตอนนี้กำลังไปอยู่นะผมว่ามันก็ work นะก็คือโมเดลในเรื่องของการที่เราจะมี agent
ครับ
นะหรือตัวแทนไม่ว่าจะเป็นตัวแทนขายประกันชีวิตไม่ว่าจะเป็นตัวแทนในการ พวกเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไร wealth advisor
อ่า
เป็นผู้บริหารด้านความมั่งคั่งแนะนำคือผมว่าบทบาทของตัวแทนตรงเนี้ยสำคัญมากนะเพราะว่า สมมติถ้าในวันนี้คือในโลกของประกันเนี่ยมีการพูดคุยกันเยอะมากเลยว่าดิจิตอลมันจะมาเปลี่ยนแปลงการขายประกันหรือเปล่าแบบต่อไปคนก็มาเนี่ย
ครับ
search เว็บไซต์มานั่งเปรียบเทียบแผนประกันมานั่งซื้อแผนประกันกันเองเลยโดยที่ไม่ต้องอาศัยตัวแทน
อืม
ในความเป็นจริงการมีตัวแทนอ่ะมันได้ผลของการซื้อ effective กว่านะ เพราะว่าน้องนึกสภาพอย่างอาจารย์คณิตอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีตัวแทนคนไหนมาติดต่อเรา เราบอกเฮ้ยวันนี้ฉันอยากซื้อประกันชีวิตฉันจะไปเปรียบเทียบ
อืม
โอ้มัน effort เยอะนะคือนึกสภาพว่าอาจารย์คณิตต้องใช้ effort เยอะมากนะ effort ในการหนึ่ง ต้องตั้งใจมาเปิดคอมพิวเตอร์เปิดเว็บไซต์นะ
อืม
search อีกว่าที่ไหนเขาขายประกันชีวิตบ้างแถมบางครั้งอาจจะต้องเปิด Excel ตัวเองด้วยเปรียบเทียบนะว่าแผนไหนดีกว่า บางครั้งเนี่ยการที่แบบมีตัวแทนมาเป็นคอยกระตุ้นเนี่ย เอ้ยผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเรื่อง financial education ของคนเหมือนกันนะ
คือถ้าอยากจะให้แบบ
อืม
ไม่เคยแล้วมาเคยเนี่ย
อืมเออ
มีคนมาช่วยก็ดีเนาะแต่ถ้าเกิดเราเริ่มมีประสบการณ์เราอาจจะแบบ
ถูกอืม ใช่
เดี๋ยวเริ่มหาอะไรได้แล้วดังนั้น
แต่ทีนี้ผมก็เลยมองว่าเออณวันนี้เนี่ย
อืม
ทางกลตหรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็อาจจะ ต้องกำกับดูแลตรงพวก Wealth Advisor พวกตัวแทนประกันให้มีบทบาทมากขึ้นในเรื่องของการ ส่งเสริม Financial Literacy ของผู้ซื้อนะ
ตอนนี้ผมว่าบริษัทประกันเขาทำเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ขายแค่ประกันแล้วไงตัวแทนประกันเขาขายอย่างอื่นด้วย
อืม เออใช่ อืม อืมถูก
ไหนๆก็ได้มีโอกาสให้คำแนะนำลูกค้าทั้งทีนะครับ
นะอืม ใช่ เพราะว่าอีกอันหนึ่งที่เราชอบพูดกันก็คือ คนไทยเราซื้อประกันน้อย
อืม
ติดระดับต่ำๆเลยของโลกอ่ะ
ครับ
นะแล้วก็ลงทุนก็น้อยด้วยอะไรเงี้ยซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะเนี่ยมาจากการที่ไม่มี financial literacy นั่นแหละ อืม
แต่เดี๋ยวจะดูกันว่าคะแนน Financial Literacy คนไทยเนี่ยไม่ได้ต่ำนะ
อืม อืมอ่าโอเคไหนแล้วเรามาดูกัน
ทีนี้เราทำลำดับถัดมาเนี่ยตะกี้เราเห็นเกี่ยวกับเรื่องภาพใหญ่แล้วอันนี้เป็น basic เนาะว่า
โอเค อืมโอเคโอเคครับครับ อืม
ที่มาที่ไปเป็นไงทีเนี้ยวงการพัฒนามาค่อนข้างไกลมากคำถาม
อืม ครับผม
ถ้าตอนนี้เห็นความสำคัญแล้วอ่ะจะถามก็ถามทำไมถามเยอะก็ได้นะครับ
อืม ครับ อืม
นั้นที่ผ่านมาช่วงหลังเนี่ยก็จะมีการทำ แบบสอบถามเกี่ยวกับเรื่องทักษะการเงินเยอะแยะมากเลย
ครับ อืม
ซึ่งในประเทศไทยเราเองเนี่ยนะครับก็มีการดำเนินงานเหมือนกันนะ
อืม อืม
ธนาคารประเทศไทยเนี่ยทำงานร่วมกับสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับที่สอบถาม
อืม ครับ
ทุกๆ2ปีนะครับ
ครับผม
อิงกับแนวทางของ OECD นะครับซึ่ง OECD เนี่ยเวลาเขาวัด
อืม ครับผม
Financial Literacy เนี่ยเขามี 3มิติด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือว่ารู้ไหมนะครับมีความรู้การเงินที่ดีไหม
ครับ ครับผม อืม ครับ
และ2คือพฤติกรรมด้วยบางทีรู้ไงแต่ไม่ทำ
ครับผม อืม ครับ
นะครับแล้วก็เขาบอกว่าทัศนคติก็สำคัญนะ
ครับผม
นั้น3มิติเนี้ยนะครับเขาก็ไปทำแบบสอบถามดูกันว่าคนตอบยังไงบ้างนะครับทีนี้เขาบอก3มิติเนี้ยนะครับเขาถามอะไร
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ก็มาดูกันนะครับในเรื่องความรู้เขาถาม7ข้อครับ
ครับ
มูลค่าของเงินตามกาลเวลา
อืม
นะครับดอกเบี้ย
อืม
เงินเฟ้อซึ่งแบบก็คล้ายๆของ
ครับ
Big 3 เนาะแต่มันก็ขยายมากขึ้นเช่นแบบ
อืม อา ครับผม
เรื่องความเสี่ยงเนี่ยนะครับมีเรื่องการกระจายความเสี่ยงด้วยนะ
ครับ อืม ครับ
ส่วนเรื่องพฤติกรรมการเงินก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องว่าเรามีการตัดสินใจยังไงนะครับเลือกออมไงบ้างรวมทัศนคติการเงินรวมเป็นคะแนนแล้วเอาคะแนนตรงนี้
อืม ครับผม อืม ครับ ครับ
มารายงานซึ่ง OECD เขาก็ทำ
อืม ครับ
นะครับเราก็ทำแล้วก็ให้ผลเข้าไปเพื่อเปรียบเทียบกันด้วย
อืม ครับผม
ดูตัวอย่างคำถามนิดนึง
อา
เนี่ยนี่ด้านความรู้นะ
ครับ
1 ปีข้างหน้าเกิดภาวะเงินเฟ้อนะครับคิดว่า500
ครับ
บาทที่มีซื้อของได้มากขึ้นหรือน้อยลง
อืม
ก็คล้ายกับตัว Big 3 ตะกี้นะครับก็ตรงไปตรงมา
ใช่ๆๆครับ
ท่านยืมเงินเพื่อน100 บาทวันนี้เพื่อนให้ท่านนำเงินมาคืน120 บาท1ปีข้างหน้า
อืม
ท่านได้จ่ายดอกเบี้ยให้แก่เพื่อนเท่าไหร่
อืม
การคำนวณดอกเบี้ย
ครับผม
นะอันนี้ก็ 20% นะตรงไปตรงมา
อืม
ข้อที่3นะครับมีเงินฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์100 บาทได้ดอกเบี้ยร้อยละ2ต่อปี
ครับ
ระหว่างปีไม่ได้ถอนหรือฝากเพิ่มเลยจะมีเงินรวมเท่าไหร่
อืม
พวกนี้เป็นการคิดดอกเบี้ยยืม
ครับผม
กับดอกเบี้ยฝากนะครับ
อืม
แล้วก็ข้อสุดท้ายนะเราไม่บอกคำตอบเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเขาใช้คำถามเดิมก็
ได้ๆๆอืม
เดี๋ยวนะครับ แล้ว ครบ5ปีนะครับ ตะกี้เราฝากปีเดียวนะถ้าฝาก5ปีจะมีเงินในดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับเนี่ยก็
ครับ อืม โอเค อืม
เป็นตัวอย่างคล้ายๆกันที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
มีเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมนะครับท่านได้ทำอะไรต่อไปนี้หรือเปล่าในครัวเรือนเช่นวางแผนรายรับรายจ่าย
อืม อืม ครับ
จดบันทึกค่าใช้จ่ายไหมนะครับหรือว่ามีการตั้งชำระเงินอัตโนมัติหรือเปล่า
ครับ ครับผม ครับ
นะครับวิธีการออมยังไงเก็บเป็นเงินสด
อืม อืม
ฝากสหกรณ์
ครับ
ซื้อบิตคอยน์อะไรอย่างนี้ไหมนะครับ
อืม ครับผม
รวมถึงเรื่องที่เป็นเรื่อง attitude เนาะนะครับ
อืม
ใช้ชีวิตเพื่อวันนี้เท่านั้น
อืม
ไม่ต้องวางแผนเพื่อวันหน้า
ครับ
หรือนะครับความสุขจากการใช้เงินวันนี้ดีกว่าไม่ต้องออมก็ได้
ครับผม ครับ
ซึ่งคำถามนี้ไม่ต้องแปลกใจนะผมอ่านของ
อืม
OECD แล้ว
อืม
ถามเหมือนกัน
อา
เขาถามคนทั้งโลกด้วยคำถามคล้ายๆกันนะครับ
ครับผมใช่ อืม
มาดูผลกัน
ครับผม
คนไทยเป็นไงบ้างนะครับ
อืม
เขาบอกว่างี้ครับคนไทยเนี่ยทักษะดีขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม
ปี 2561 63 65 คะแนนเพิ่มขึ้นจาก 62% ไปถึง
ครับ อืม ครับ
71% มาดูค่าของ
อืม
OECD 60% กว่าเอง
ครับ อืม
นั้น OECD เนี่ยก็คือเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
เราคะแนนสูงเหมือนกัน
อืม
นะครับทางด้านความรู้
ก็ถือว่า สูงกว่าค่าเฉลี่ยในทุกๆมิติย่อยด้วย
ครับใช่เลยใช่เลย
นะครับ เพราะว่า สังเกตเห็นว่าถ้าเกิดความรู้ทางการเงิน OECD เฉลี่ยอยู่ที่ 62%
ใช่เราก็สูงกว่าเขา
นะของเราสูงกว่าซึ่งไอ้
พฤติกรรม
ซึ่งไอ้ของเราที่สูงกว่าก็คือค่าเฉลี่ยของเราเหมือนกัน
สูงกว่าเขา ใช่
ค่าเฉลี่ยของเราก็ถือว่าสูงกว่า
จริงๆข้างในเขามีวัดด้วยนะว่าคนที่ตอบถูกทั้งหมดมีกี่เปอร์เซ็นต์แต่นี้เขารายงานเป็นค่าเฉลี่ยมาเพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ
ทุกอันอืม อือฮึ ครับผม อืม ครับ
งั้นมาดูไส้ข้างในเนี่ยนะครับทาง
อืม
สถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรนะเขาก็เอาข้อมูลที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยทำมาเนี่ยนะครับมาทำเป็นกราฟให้ดูง่ายขึ้น
ครับผม อืม ครับครับๆๆอืม
ก็จะเห็นว่าพัฒนาการเนี่ยนะครับ ช่วงอายุเนี่ยมันก็มีความเป็นโค้งเหมือนกันเนาะ
ครับ
แบบเดียวกันนะครับก็คือว่าคนที่อายุ
อืม
ช่วงกลางๆเนี่ยนะครับก็จะมีทักษะที่ดีสุดแต่ว่าคนอายุน้อยคนอายุมากก็จะในทักษะลดหลั่นกันไปแต่ว่าเมื่อไปดูแบบสอบถามของ3ปีมาแล้วเนี่ยพบนะครับแนวโน้มที่ดีขึ้นก็คือว่าคะแนนโดยเฉลี่ยของทุกกลุ่มเพิ่มขึ้นทุกปีเลย
ครับ อืมอืม ครับ อืม ครับผม
นะครับ ก็
ก็ถือว่าเราก็มี เขาเรียกว่าความสัมฤทธิ์ผลในการส่งเสริมทักษะความรู้พอสมควร
อืม ครับ
ก็ต้องบอกแบบนี้แต่ว่าอาจารย์คณิตลองวกกลับไปก่อนหน้านี้นิดหนึ่ง
อืม
จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราดูค่าเฉลี่ย3อันเนี่ยเนาะค่าเฉลี่ยตัวที่ น้อยที่สุดเนี่ยเนาะมันน่าจะเป็นแถวทัศนคติ แถวพฤติกรรมนะ
พฤติกรรม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อะไรเป็นอะไรบางอย่างที่มันสะท้อนให้เห็นว่าคนที่มีความรู้เรามีความรู้เยอะ ในระดับหนึ่งแต่ว่าพอมาถึงจุดพฤติกรรมก็อาจจะ
อาจจะไม่ได้ทำ
ไม่ได้มีการ take action
ครับ
อืม
ทัศนคติก็
อืม
แต่ทัศนคติของเราค่อนข้างสูงนะครับโอเค
อืม อืม
ทีนี้มาดูกัน
เพราะฉะนั้นคือแค่กำลังมองว่าพอ action ของเรามันต่ำเนี่ย
อืม
มันบางครั้งเนี่ยหนึ่งคือเรามีความรู้แหละ แต่มัน เราติด constraint ก็คือติดเงื่อนไขเยอะ
ครับ
นึกสภาพออกมาว่า ท่านผู้ฟังฟังอยู่ก็อาจจะรู้สึก ก็เราจำเป็นที่จะต้องกู้ยืมเงิน
อืม
หรือบางครั้ง เวลาเราสมมุติชำระหนี้นะ เราก็อาจจะมีความรู้ด้วยนะ ว่าถ้าเกิดฉันชำระหนี้ก้อนนั้น ฉันได้ประหยัดดอกมากกว่าชำระหนี้ก้อนนี้นะ
อืม
แต่ไอ้ก้อนนั้นเนี่ย มันยอดผ่อนเยอะอะ
ครับ
ไอ้ยอดนี้มันยอดผ่อนน้อยอะบางครั้งเราก็เลือกยอดผ่อนน้อยเพราะถ้าเกิดเราไม่ทำ ชีวิตเราก็อยู่ไม่ได้อะ นึกออกไหมคือเราอาจจะมีภาระมีเงื่อนไขชีวิตมันก็เลยเป็นอะไรบางอย่างที่ ฝั่งหนึ่งก็จะแบบเนี่ยอยากให้พวกเธอเป็นแบบ economic agent ที่ maximize
เลือกในสิ่งที่ถูก โดยที่
optimal
ไม่มีข้อจำกัดอะไรแต่พอข้อจำกัดมาใส่ปุ๊บ
ใช่แต่ว่าแบบ อีกคนนึงก็จะมาบอกว่าเนี่ยฝั่งของคนที่ได้รับสารมาก็ฉันก็มีข้อจำกัดไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้ฉันก็อยากทำแต่ฉันเนี่ยมีข้อจำกัด
แต่ในมุมนักเศรษฐศาสตร์ไม่พูดเหมือนกันนะเขาจะใช้คำที่แบบว่ารู้แหละว่าอันเนี้ยอย่างเช่นคราวที่แล้วเราพูดถึงดอกเบี้ยเนาะ
เนี่ยอันเนี้ย อืม อืมครับ
จะกู้เงิน15ปีหรือ30ปีดีกู้15ปีเนี่ยรวมจ่ายดอกเบี้ยน้อยกว่า
อืม อืม ครับ
แต่ผ่อนต่อเดือนมากกว่านะแต่แบบขอโทษครับผมผ่อนได้ต่อเดือนเท่านี้แหละครับดังนั้น
อืม อาใช่อืม
ผมยอมผ่อน30ปีแล้วกัน
อืม
ผมว่าประเด็นนี้จริงๆก็เข้าใจได้นะถ้าเกิดเราย้อนภาพดูอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์ดูโดเรมอนเนาะ
อืม ครับครับ
ดูโดเรมอน
อืม
โนบิตะเงี้ยนะครับคุณพ่อโนบิตะเขาผ่อนบ้าน 90ปีนะ
ครับผม อืม <chuckles> อาโอเค
เพราะว่าในยุคญี่ปุ่นตอนนั้นอสังหาริมทรัพย์แพงมาก
ครับ อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเห็นละ
อืม อืม
เราเริ่มขยายอายุแล้วใช่ไหมเพราะว่าคนที่สามารถผ่อนได้เนี่ย
อืม ครับ
เดิมผ่อนได้ถึง60ตอนนี้มา65 70แล้วนะบางแบงค์ให้ 70ละ
อืม อืม ครับผม
เพราะว่ามันก็สะท้อนตรงนี้แหละครับว่า สุดท้ายอยากให้เขาจ่ายน้อยแต่ว่าเมื่อจ่ายไม่ได้
อืม ครับ
ได้บ้านมา
อืม
ในต้นทุนดอกเบี้ยรวมที่สูงกว่า
อืม
ดีกว่าไม่ได้
ครับ
อันนี้ผมว่าเราเข้าใจอยู่นะครับ
อืม อืม
ที่มาดูในแบบสอบถามบอกว่าสิ่งที่เขาขาดเนี่ยเรื่องความรู้ความเข้าใจเนี่ยนะครับตะกี้มีคำถามประมาณ7 มิตินะอันไหนตอบได้ดีบ้างปรากฏว่าสิ่งที่ตอบได้ไม่ค่อยดีเนี่ยเป็นเรื่องคำนวณดอกเบี้ยครับ
อืม ครับ ครับ
คำนวณดอกเบี้ยนะครับเรื่องการกระจายความเสี่ยง
อืม ครับ
และมูลค่าของเงินตามกาลเวลาซึ่งก็ดูโอ้
อืม อืม
จริงๆแล้วพวกนี้ก็เป็นคำถามที่เป็น higher order เนาะนะครับในขณะที่พวกดอกเบี้ยคำนวณเนี่ยถูกต้อง
อืม
แต่ผลของดอกเบี้ยระยะยาว อันนี้เป็นประเด็นที่เรายังตอบได้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับในช่วงที่ผ่านมา
ครับ อืม อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เขาไฮไลท์มานะครับ
อืม ครับผม
นี่ผมมาดูบ้างเรามีของไทยแล้วเนาะ
อา
ว่าของไทยเราเป็นปัญหาของคนไทยหรือเปล่านี่เอาข้อของ
อืมอืม
OECD มาดูว่า
ครับ
แล้วคนทั่วโลกเนี่ยเขาตอบเขามีปัญหาอะไรบ้าง
ครับ อืม
คำตอบคล้ายๆกันครับเรื่องดอกเบี้ย
ครับ
เป็นเรื่องที่ คนทั้งโลกครับ
อืม
คนทั้งโลกนะครับเข้าใจ
ครับ
ยากที่สุด
อืม
นะแล้วดอกเบี้ยที่ว่าไม่ใช่ดอกเบี้ยเงินฝากนะ
อืม
ส่วนมากเราหมายถึงดอกเบี้ยเงินกู้
อืม
นะครับที่กู้ทบต้นทบดอกพวกนี้
ครับผมอืม
อาจารย์แปลกใจไหมเห็นข้อมูลตรงนี้
อืมก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่า พูดตามตรง เรามีความรู้ก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่เวลาปฏิบัติจริงก็มักจะใช้กฎหัวแม่มือ rule of thumb นะครับในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วไอ้เรื่องการที่คิดดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นสมการคณิตศาสตร์ที่มันไม่สามารถใช้
ลอจิกธรรมดา
ได้อ่ะมันต้องแบบมีการยกกำลังมีการคูณกันทบต้นมีการมองเป็นทวีคูณอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันอาจจะ ยากต่อคือมันไม่ได้ยากต่อความสามารถมนุษย์หรอกแต่มันไม่สามารถ get solution ได้ภายในเสี้ยววินาทีอ่ะ แล้วเราก็เลยพอมันไม่ได้ก็ช่างมัน
ครับ
<laughs> เนอะ
เลยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการหนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าอย่างน้อย
อืม ครับ อืม
เรื่องรายได้เนาะเราเข้าใจเรื่องผลตอบแทนของรายได้ผิด
อืม
มักจะเป็นการเข้าใจผิดในเรื่องที่ดีก็คือว่าอ้าวนึกว่าจะได้น้อยปรากฏได้มากกว่าที่คิดแฮะ
ครับ ครับอืม
ดอกเบี้ยผลตอบแทนทบต้นน่ะ
ครับ
สมมุติ 10% ต่อปีถ้ามันไม่ทบต้น10ปีก็100แต่พอมันทบต้นมันมากกว่า100 มันเป็นสิ่งที่ดีกับเรา
อืม ครับ ครับ ครับ
แต่ดอกเบี้ยที่จ่าย 10% ต่อปีแล้วปรากฏดอกเบี้ยบางอันมันทบ
อืม ครับ
พอมานั่งดูอุ้ยทำไมมันขนาดนี้ล่ะครับ
อืม ครับ
มันไม่ได้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นผลที่ไม่ดีกับตัวเราอะเนาะ
อืม
นะครับ
อืม
ไอ้เรื่อง
อืม
ตัวพฤติกรรมนะครับที่เขาบอกว่ามีความเป็นห่วงก็คือว่าเปรียบเทียบข้อมูลก่อนเลือกซื้อเลือกใช้เพราะว่าไปดูพฤติกรรมคนก็ตอบว่า มีพฤติกรรมอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
เราไม่ค่อยจัดสรรเงินก่อนใช้เนาะ
อืม
แล้วเราก็ไม่ค่อยเปรียบเทียบข้อมูลก่อนซื้อด้วย
ครับ อืม
ยุคนี้ข้อมูลเยอะนะ
ใช่
แต่เราไม่เปรียบเทียบ
ก็ไม่อย่างนั้น marketing เขาคงไม่มีเรื่อง impulsive อะไรของเขาหรอก
จริง
นะในการที่จะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจซื้อขาย
ที่เราเห็นเข้ามาควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการโฆษณา
อ่า อืม
ผลิตภัณฑ์ทางการเงินเนี่ยจริงๆก็น่าจะมาจากผล
อืม
สอบถามประมาณนี้ไหมว่า
อืม
เราไม่เปรียบเทียบ
อืม
ดังนั้นพอยิ่งใช้สื่อสารแบบที่ให้รีบตัดสินใจเลยอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้
ใช่ อืม
ไม่มีโอกาสได้เปรียบเทียบอย่างรอบคอบมากขึ้น
อืม แล้วเอาพูดตามตรง ในฐานะของคนที่ก็ใช้บริการทางการเงินมาอยู่ โอกาสที่เราจะเปรียบเทียบเนี่ยยากมากนะเพราะว่ามันใช้ effort
อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดเราจะกู้ยืมเงิน เราก็อาจจะต้องไปสมัคร กู้ หลายๆแบงค์ที่เราอยากเปรียบเทียบ ถ้าเราอยากจะสมัครบัตรเครดิตหรือเราอยากจะ ซื้อกองทุนเราก็ต้องไปเนี่ยไปหาหลายแบงก์อะ ซึ่งบางคนแบบติดเงื่อนไขเวลา
อืมจริง
ไม่สามารถที่จะ ไปทำอย่างนั้นได้
แล้วมันใช้เวลาเหมือนกันนะ
ถูกใช่มันใช้เวลานะแล้วก็ต้องเหนื่อย เตรียมเอกสารบางครั้งก็ต้องเตรียมเอกสารหลายๆชุดนะเพื่อจะได้ยื่นหลายๆแบงก์จะได้ข้อเสนอหลายๆแบงก์ก่อนเปรียบเทียบอะ เทียบกับการที่สมมตินะบางแบงก์มาติดต่อผมโดยการที่โอ้โหให้บริการดีมากเลยแทบจะประเคนทุกสิ่งทุกอย่างให้พี่ไม่ต้องปริ้นเดี๋ยวปริ้นให้
ซื้อความสะดวก
เออสุดท้ายแล้วมนุษย์เราก็ซื้อความสะดวก
ก็เป็นต้นทุนความสะดวกไง
ใช่ซึ่งมันก็แลกกันกับการที่คุณไม่ได้เปรียบเทียบนะแล้วก็สิ่งที่คุณ
ครับ
ได้รับมาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด
อาจารย์จะบอกว่าจริงๆแล้วไม่เปรียบเทียบเนี่ยไม่ใช่ไม่รู้ถึงความสำคัญแต่รู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกินดังนั้นที่ผ่านมาถ้าดูพฤติกรรมก็คือไม่ได้เปรียบเทียบ
อืม อืม ใช่ถูก อืม ใช่ถูก
เป็นอย่างนั้นไป
ใช่
นะครับ
อืม
โอเค
นะฮะ
จริงเรามีเวลาสักนิดนึงก็คุยสักนิดเขาถามเรื่องการออมด้วยนะครับบอกว่าคนไทยเนี่ยมีเงินออมลดลงนะครับแล้วก็คนที่มีเงินเก็บฉุกเฉินเนี่ยมีนะแต่มีเพียงพอเนี่ยนะครับ
อืมครับครับ อืม ครับ
คือเกิน6เดือนขึ้นไปเนี่ยมีไม่ถึง1ใน4
อื
นะครับมีคนไทยอ่ะ
ม
70% มีออม
อืม
แต่ระดับที่ออมมีไม่พอที่เราคุยกันในสัปดาห์ก่อนเกี่ยวกับเรื่องความเปราะบางทางการเงินอันนี้คือคำถามเกี่ยวกับเรื่องความเปราะบางทางการเงิน
อืม ครับ ครับ อื ม
นะครับมีการวางแผนนะ
ครับ
61% มีการวางแผนเพื่อเกษียณแต่ว่า
ครับ
15% เท่านั้น 16% ที่สามารถทำได้ตามแผนที่วางเอาไว้
อืม ครับผมแล้วก็เนี่ยก็ที่เมื่อปีที่แล้วที่ผมก็เคยเอางานวิจัยที่ผมทำมาเรื่อง
ซึ่งอันนี้เรา
Financial Literacy กับ เรื่องของการใช้ Digital Financial Service อ่ะมันก็จะเป็นยิ่งทำให้เห็นผลที่มันเหลื่อมล้ำมากขึ้นไปอีกนะ คือหมายความว่าคนที่มี Financial Literacy สูงเนี่ย เขาก็จะสามารถใช้ Digital Financial Service เนี่ยได้มีประสิทธิภาพกว่าคนที่มี Financial Literacy ต่ำทีนี้ด้วยความที่มันเป็นดิจิตอลอะดิจิตอลมันเร็วมันเปิดโอกาสให้เกิดความสะดวกสบายอะไรต่างๆเท่ากับว่าคนที่แบบ มี Financial Literacy สูงเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการทางการเงินสามารถบริหารจัดการอะไรได้ มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมเยอะมากเลย อย่างเช่นสมมติในอดีตเนี่ย อาจารย์คณิตอาจจะไม่เคยต้องมานั่ง บริหารบัญชีแต่ณวันนี้พอมี Mobile Banking อาจจะเริ่ม
โอ้หลายแอปแล้วตอนนี้ที่ทำให้ครับ
บริหารบัญชีแล้ว อาจจะเริ่มมีการดีไซน์ตัวเองนะผมว่านะเอาบัญชีนี้แบงค์นี้เอาไว้ทำเรื่องนี้นะบัญชีนี้และแบงค์นั้นทำเรื่องอื่นนะ
โอ้แน่นอนแน่นอนอย่างน้อยอย่างน้อยในหน่วยงานเราเนาะเราต้องเปิดบัญชีเบิกรองจ่ายอ่ะเราแยกไว้เลยนะอันนี้เราไม่แตะเรื่องส่วนตัว
อ่า อืม อ่า ถูกอืมอืม
เรื่องของคณะเท่านั้นมีแล้วก็ถ้าเป็นสมัยก่อนนะแบบเฮ้ยต้องถือบุ๊กเล่มนี้ไปวุ่นวายนะ
อืม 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 ถูก
เดี๋ยวนี้แค่เลือกให้ถูกบัญชีว่าจะโอนออกจากบัญชีไหน
อืม อืมใช่
มันก็ช่วยจริงๆ
ถูกแล้วเดี๋ยวนี้ในแอปก็มีขายกองทุนด้วยนะ บางแอปก็มีการ เปิดโบรกเลย
ครับ
สามารถลงทุนได้มันจะยิ่งทำให้ความเหลื่อมล้ำของคนที่มี Financial Literacy สูงที่รู้ การใช้ประโยชน์จาก digital service พวกเนี้ย
คือผมไม่ใช้สมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยผมเสร็จเลยนะผมเข้าพวกนี้ไม่ได้เลย
กับคนที่มี financial literacy ต่ำ เขามีแอปเหมือนกัน แต่คนที่มี financial literacy ต่ำ จะใช้แอปแบบแค่โอนเงินพร้อมเพย์อ่ะผมพูดตามตรง
ครับ
โอกาสน้อยมากเลยที่จะไปใช้แอปเพื่อการบริหารจัดการเงินทั้งหนี้สินทั้ง
อันนั้นคือผลวิจัยที่ผมพบอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ถูกต้องที่ผมไปเห็นมาจากคนไทยเนี่ย
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งเสริม ไอ้เรื่อง ประเทศไทยเราส่งเสริม financial inclusion นะสิ่งที่ inclusion นะ include ได้ ทั่วถึงแต่ก็จะมีคนที่ทั่วถึงแต่ก็ใช้ไม่มีประสิทธิภาพอยู่
ครับ
นะครับ
นี่ครับนี่ก็เป็นภาพนะครับของ
อืม
literacy ที่เห็นนะว่า
ครับ อืม
เขาวัดยังไงบ้างนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าเมื่อวัดเสร็จแล้วเนี่ยบางอย่างก็เป็นการวัดที่เมื่อมาถึงผลปลายทางที่อยากจะให้เกิดขึ้นยังเหมือนกับมีแกลบอยู่
ครับผม อืม ครับ อืม
ซึ่งก็เป็นเหมือนกับความท้าทายนะครับของทางนักวิชาการและหน่วยงานต่างๆที่พยายามส่งเสริม
ครับ อืม
literacy ให้สูงขึ้นเพราะว่าหลักฐานเชิงประจักษ์ชี้ให้เห็นแล้ว
ครับผม
financial literacy ที่ดีนะครับ
ครับ
มีผลต่อเรื่องสุขภาวะการเงินที่ดีจริงๆ
อืม ถูกต้อง
ครับ
นะครับวันนี้ก็เวลาจำกัดนะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ